เรียนท่านคณาจารย์และก็ คุณครูทุกท่านนะครับผมที่ ร่วมอบรมในวันนี้นะครับ คือ โดยส่วนตัวก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า คือตัวเองเป็นน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ กับผมนะครับนายธวัชชัยแก่นจักรนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ โรงเรียนน้ำคำวิทยานะครับ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เล็กพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ เล็กพิเศษนะครับ ก็จะมีจำนวนนักเรียนน้อย แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้สื่อสารกับนักเรียนได้ ได้ได้เยอะขึ้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะมานำเสนอในครั้งนี้นะครับ มานำเสนอในครั้งนี้ก็จะเป็นผลจากการ จัดกิจกรรมคูปองครูของเรานี่แหละครับ ก็ ในหัวข้อ STEM ศึกษาเหมือนกันนะครับ STEM ศึกษาซึ่ง ก็จะประกอบไปด้วย สาขาวิทยาศาสตร์ แล้วก็ ตัว T ก็มาจากเทคโนโลยีนะครับ E ก็ Engineering แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือ Math นะครับ ในหัวข้อที่ผมได้ทำนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ โปรเจคไทล์ นะครับ ก็คือนักเรียนก็ได้เริ่มศึกษาในเรื่องนี้พอดีนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ การออกแบบของ STEM นะครับ หลายๆท่านอาจจะไปอบรมมาหลายที่นะครับ แต่ผมโชคดีหน่อยคือผมเพิ่งจบใหม่นะครับ STEM ศึกษามีอยู่ในวิชาเรียน ตอนที่เรียนมหาลัยนะครับ ก็เลยได้มีความรู้ เดิมมาจากตรงนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาวิเคราะห์ดูว่าการเรียนการสอนที่จัดแบบ STEM เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยทำอยู่กี่แบบ มีอยู่สองแบบนะครับ การออกแบบ ท่านที่นำเสนอก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นการออกแบบโดยวิเคราะห์ตัวชี้วัดนะครับนำตัวชี้วัดมาวิเคราะห์แล้วก็ ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ แต่ ผมจะออกแบบต่างจากนั้นนะครับ เราเริ่มออกแบบจากปัญหาก่อนนะครับ มีปัญหามาว่าสถานการณ์แบบนี้ ทำยังไงให้จรวดขวดน้ำไปไกลมากที่สุด หรือว่าอะไรที่เป็นผลทำให้จรวดขวดน้ำไปไกลมากที่สุดนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมให้เขาดูนะครับ ว่ากิจกรรมที่จะดำเนินไปเป็นอะไรบ้าง ก็จะมีคลิปมีอะไรให้ดู แล้วก็มีการทดลองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะใช้ STEM ศึกษาในการตอบโจทย์นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราเราจะทำให้ครบทั้ง เค พี และ A นะครับ ก็ให้นักเรียนสามารถอธิบายอย่างน้อยๆก็สื่อความหมายได้ว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นี่มันเป็นยังไงนะครับ และเกิดทักษะในการวัดการใช้เครื่องมือ เอ่อการใช้เครื่องมือ แล้วมีการคำนวณแน่นอน กับผมเองสอนวิชาฟิสิกส์ก็ต้องมีการคำนวณเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีการออกแบบอันนี้จะเข้าสู่ Engineering นะครับ กระบวนการออกแบบแล้วก็ทดลอง มีการบูรณาการทางวิทยาศาสตร์นะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมาเข้าสู่การจัดกิจกรรมเลยนะครับ ให้เขาดูขั้นแรกเลยนะครับ การจัดกิจกรรมของผมจะเป็นลักษณะของ ห้า อี นะครับ ก็ให้นักเรียนดูวิดีโอว่าเขาเตะฟุตบอลมันเป็นยังไง ก็จะมีตัวอย่างการเคลื่อนที่นะครับ ก็นำเข้าสู่บทเรียนสังเกตในลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้มันเป็นยังไงนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ จากนั้นแบ่งกลุ่มเลยครับ เรามีกันอยู่ สิบเก้า คนแบ่งกลุ่มกันเลย สี่ถึงห้า คนต่อกลุ่ม แล้วก็แจกใบความรู้ไปศึกษา ศึกษาจากหนังสือบ้างนะครับ คุณครูก็จะให้รายละเอียดในตรงนั้น จากนั้นนำปัญหาของเราเข้ามาสู่ห้องเรียน อ่ะ ปัญหาคือทำยังไงให้มันไกลที่สุด ก็มีการออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทดลองหลายๆแบบนะครับ ก็แจกใบกิจกรรมให้เขาไป นักเรียนก็ใช้คาบพักเที่ยงนะครับ ในการออกแบบจรวด ทำมาเลยลูก แล้วแต่จะทำมาเลย มาแข่งกันมาประชันกันว่าของใครจะไปได้ไกลมากที่สุด แต่ว่าทุกกระบวนการที่ทำจะต้องมีการบันทึกผลการทดลองนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพการทดลองนะครับ ระหว่างการทดลองสนุกสนานมากนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ผมไม่ได้เอาคลิปวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับ นำเสนอ ขั้นต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอนะครับ ขั้นนำเสนอและอภิปราย คือเขาได้ผลแล้วเขาจะนำผลการทดลองไปวิเคราะห์นะครับ เอาผลการการทดลองนั้นไปวิเคราะห์ว่า การทดลองตอนที่หนึ่ง เอ่อ ความดันมีผลต่อการเคลื่อนที่ไหมยังไง ใช้ความดันเยอะเป็นยังไง การทดลองตอนที่สอง มุมมีผลต่อการทดลองไหม การทดลองตอนที่สาม เอ่อ ขนาดของขวด ขวดน้ำที่เราไปทำจรวดเนี่ยครับ คืออันนี้คือชิ้นงานที่เขาออกแบบมานะครับ ก็เป็นตัวอย่าง เขาก็จะออกแบบง่ายๆ ฟิวเจอร์บอร์ดก็ถามว่าคุณครูผมไม่มีอุปกรณ์ หนูไปขโมยมาเลยลูกฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาไม่ใช้อยู่หน้าห้องน้ำ นักเรียนหญิงก็ไปเอามาเลยนะครับ เออ ก็คือฟิวเจอร์บอร์ดที่เหลือใช้จาก จากโครงงานมันจะเป็นห้องเก็บของนะครับ ก็เอามาใช้ หนูเอามาใช้เลยลูก อะไรที่เราหาได้ เทปใสอะไรก็ห้องธุรการเลยลูกน่าจะมีนะครับ ก็ใช้ทรัพยากรของโรงเรียนให้คุ้มค่านะครับ ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ พอนักเรียนมาแสดงความคิดเห็นก็มา discuss กันนะครับ ว่าใน detail ตรงนั้นมันมีอะไร มีปัจจัยอะไรที่เป็นผล สรุปแล้วใครได้ไกลมากที่สุด และเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะอะไร ในส่วนของกระบวนการนั้น ก็จะมีการอของขั้นขยายความรู้ ก็ถามว่า เอ๊ะ ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย เอาไปใช้อะไร เอาหนังสติ๊กยิงหัวเพื่อนได้ไหม ถ้ายิงหนังสติ๊กใส่หัวเพื่อนนี่ต้องยิงตรงๆ หรือยิงสูงขึ้นเล็กน้อย เออ ให้เขาคิดนะครับ หรือว่าเราจะปาหัวใครสักคนหนึ่งหรือจะปาของใส่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ต้องปายังไง แล้วสิ่งที่เราเรียนเรียนมามันใช้ได้กับชีวิตประจำวันไหม อันนี้คือขั้นขยายความรู้นะครับ จากนั้นก็ให้เขาทำใบงานแล้วก็ตรวจสอบใบงานนะครับ ทำใบงานแล้วก็ตรวจสอบ ก็เป็นขั้นประเมินผลนะครับ เป็นขั้นประเมินความรู้ของเขา อันนี้คือโจทย์แปดข้อนะครับ โจทย์แปดข้อที่เราทำมาจากใบงาน ปรากฏว่าจำนวนผู้ตอบถูกนะครับ ตอบถูกก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าข้อสี่ผิดพลาดนิดนึงคือโจทย์ โจทย์ปัญหากำกวมนะครับ เรามาพบตอนหลังว่าโจทย์ปัญหามันกำกวม ทีนี้จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อกี้เราได้ดูแล้วมันมีอยู่สี่ข้อ ข้อสอบเราแบบฝึกหัดเรามันจะไปตอบโจทย์จุดประสงค์ครบทุกข้อนะครับ สะท้อนไปที่จุดประสงค์ครบทุกข้อนั่นคือเราประเมินครบทุกข้อเลย อันนี้คือร้อยละนะครับ ร้อยละของนักเรียนที่ตอบได้ อันนี้คือความหมายของการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ว่าเป็นยังไง ตอบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มาดูข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ อันนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย ในข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ จะเป็นลักษณะของการคำนวณนะครับ การคำนวณและการนำไปใช้ว่าถ้ายิงจรวดไปด้วยมุมเท่านี้ความเร็วต้นเท่านี้ แล้วมันจะไปได้ไกลเท่าไหร่ แบบนี้เป็นโจทย์ปัญหา สอง สาม สี่ นักเรียนทำไม่ได้นะครับ มันก็จะสะท้อนกลับมาที่เราว่า อ่า แมท แมทพื้นฐานเขายังไม่ได้นะครับ ในส่วนของแมท ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกี่ยวกับ STEM ยังไงนะครับ STEM ศึกษายังไง ก็คือการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ เทคโนโลยีก็จะมีการวัดมุมด้วย Smart Tool นะครับ จริงๆแล้วแผนการสอนตัวนี้เราได้ร่วมกันทำนะครับ มีกลุ่มกลุ่มอบรม STEM ศึกษาร่วมกันทำกับคณะคุณครูนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกว่ามีใครบ้างนะครับ ก็ผมก็เอามาปรับใช้ สิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไปคือการวัดมุมด้วย Smart Tool Smart Tool มีอาจารย์ท่านไหนรู้จักแอปพลิเคชัน Smart Tool บ้างครับ Show me hand please โอ้ไม่มีเลยนะครับ ก็คือ Smart Tool เป็นเครื่องมือที่เอามาวัดมุม เอามาวัด การกระจัดระยะทางได้หมดเลยนะครับ วิศวกรรมก็คือการออกแบบจรวดขวดน้ำนี่แหละครับ การสร้างจรวดขวดน้ำ แล้วก็การออกแบบ การออกแบบก็ถือว่าเป็นกระบวนการทางวิศวกรรม ส่วนคณิตศาสตร์ก็ใช้ตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในใบงาน กราฟและความสัมพันธ์ อันนี้หลังจากที่ทดลองเสร็จ ผมให้เขาเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ใน Excel Excel ก็จะเป็น T ก็คือเทคโนโลยีด้วยนะครับ การนำเสนอและวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เขียนกราฟออกมาว่า การทดลองครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม กราฟมันเป็นยังไงบ้าง แล้วให้เขาสรุปผลจากกราฟนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ อะไรที่เป็น STEM บ้างนี่ก็จะมา Sci ก็คือการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์นะครับ เทคโนโลยีก็คือตัวนี้คือแอปพลิเคชัน Smart Tool นะครับ Smart Tool ใช้ในการวัดมุมยิง ว่าเราจะยิงด้วยมุมกี่องศานะครับ แล้วก็ Engineering ก็คือการออกแบบและดีไซน์นะครับ สร้างออกมา การออกแบบแล้วก็การ create นะครับ ออกมา ตัวนี้ก็จะเป็น Math การคำนวณนะครับ การคำนวณ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เขาเอาข้อมูลมา analyze ใน Excel นะครับ ก็จะนี่นี่คือภาพที่เขาเขานั่งทำนะครับ เป็นกราฟออกมาสรุปเป็นกราฟออกมาว่า อย่างนี้กราฟแบบนี้เป็นยังไงผลเป็นยังไงนะครับ อ่าก็จะมีอาจารย์ระหว่างทำกิจกรรมก็มีอาจารย์นิเทศติดตามนะครับท่านอาจารย์สุวิมลนะครับ นิเทศติดตามผมถึงสี่ครั้งนะครับ แต่เฟลไปสองครั้งเพราะว่าผมพลาดกิจกรรมไปนะครับ ก็ก็ยอมในความพยายามของอาจารย์นะครับเป็นนิเทศผมถึงสี่ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นตอนนี้นิเทศการออกแบบแผน ตัวนี้นิเทศการจัดกิจกรรมนะครับ การจัดกิจกรรม ประเด็นปัญหา ส่วนนำเสนอที่ผ่านมาไม่ได้สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น ผมจะสะท้อนปัญหาให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนเขียนภาษาไทยไม่ถูก เราก็อาจจะแอบไปฟ้องครูภาษาไทยหน่อยนะครับ เออนักเรียนเขียนภาษาไทยไม่ถูก นักเรียนบางส่วนขาดทักษะการใช้เครื่องมืออ่าอย่าง Smart Tool แบบนี้ ผมให้เขาไปฝึก ฝึกใช้โทรศัพท์ในการวัดมุมเขาก็ยังยังยังทำไม่เก่งอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ขาดเรียนไปนะครับ ในส่วนที่ผมรับผิดชอบก็จะเป็นม สี่ ซึ่งเป็นมที่ขาดเรียนหนีเรียนบ่อยที่สุด แต่ผมสามารถนำเข้าสู่ห้องเรียนจาก สิบเก้า คนเนี่ยนำเข้าสู่ห้องเรียนได้ สิบเจ็ด คนขาดไปสองครับ ขาดไปสอง ปกติหายครึ่งห้องครับ การจัดกิจกรรมนี้ดีมากคือดึงนักเรียนเข้าห้องเรียนได้เยอะแล้วก็ ส่วนน้อยที่ยังตอบคำถามในส่วนของคำนวณไม่ได้ ตอบไม่ได้และอีกอย่างจรวดบางลำที่เขาออกแบบมาเนี่ย มันไม่แข็งแรงพอโดยเฉพาะปีกก็การทดลองหนึ่งเราจะทด ในในรูปแบบการทดลองหนึ่งเราจะทดลองสามครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยแต่บางครั้งมันก็ยิงไม่ถึงสามครั้งนะครับมันก็พังไปก่อน ปัญหาด้านการจัดกิจกรรมแน่นอนว่าที่เล่ามาทั้งหมดผมอาจจะพูดยาวไปจริงๆแล้ว ที่พูดยาวเพราะว่าเวลาจัดกิจกรรมจริงๆมันก็ยาวด้วยครับผมเวลาที่ใช้จัดกิจกรรมซึ่งผมวางไว้สองชั่วโมง มันไม่เป็นไปตามแผนเลยนะครับผมต้องใช้คาบเรียน คาบพักเที่ยงในการให้เขาไปประดิษฐ์ ใช้ใช้สอนและเก็บข้อมูลสองชั่วโมงแล้วก็มา สรุป discuss กันเนี่ยอีกหนึ่งชั่วโมงรวมเป็นสี่ชั่วโมงเด็กไม่สามารถใช้แอปพลิเคชัน Smart Tool ในการวัดระยะทางได้ อันนี้ ก็จริงๆแล้วออกแบบมาว่าแอปพลิเคชันตัวนี้มันวัดมุมได้ด้วยวัดระยะทางได้ด้วยว่าจะเอา Smart Tool ไปวัดระยะทางแต่ว่าข้อจำกัดมันมีครับมันวัดได้ประมาณสี่สิบเมตรซึ่งจรวดนี้ก็ตามการทดลองมันก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ฐานยิงจรวดอันนี้ผมออกแบบ ออกแบบโดยมีต้นฉบับจากอพวชนะครับ ท่านอาจารย์สามารถ ค้นได้นะครับท่านอาจารย์ท่านไหนอยากทำการทดลองพาเด็กๆทำเล่น คือมันจะยากตรงที่ฐานไอ้ตัวจรวดไม่เท่าไหร่ครับยากตรงที่ฐานแต่ว่าในเว็บไซต์ของอพวชมีนะครับเพิ่งเอาลงเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนปีนี้ครับไปเปิดดูได้ผมก็เข้าไปดูแล้วก็ทำตามจะทำยากตรงที่หัวยิงจุดปล่อยของมันนะครับ ทีนี้ข้อบกพร่องในในชุดแผนการสอนก็จะเป็นคำถามในใบงานที่หนึ่งข้อที่สี่อย่างที่ผมบอกมันโจทย์มันลักษณะกำกวมนะครับโจทย์ลักษณะกำกวม อันนี้คือแหล่งอ้างอิงนะครับแหล่งอ้างอิงตัวนี้ก็จะเป็นนักเตะต่างชาติฟรีคิกการเตะฟรีคิกการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ แล้วก็หนังสือเรียนแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น วิธีทำฐานยิงจรวดขวดน้ำนะครับตามเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าท่านอาจารย์พอจะมองเห็น ก็ถ่ายรูปไว้แล้วก็เข้าเข้าไปดูตามเว็บไซต์นี้ได้นะครับส่วนคณะผู้จัดทำแผนจัดการจัดการเรียนรู้นี้เริ่มแรกนะก็จะมี คุณครูชัยยุทธนะครับสศิธรคุณครูสิรินชาประสงค์นาถคุณครูสุดารัตน์ไขแสงคุณครูกรศิริดวงศิลป์คุณครูวงพันธ์ เวียงนนท์นะครับคุณครูพรวิชิตหงคำนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนๆผมนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนๆกันแต่แต่ขออนุญาตหยิบมาดัดแปลงใช้นะครับขออนุญาตหยิบมาให้เครดิตแล้วนะครับอย่าโกรธกันนะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ก็เป็นนักศึกษาจบใหม่เพิ่งบรรจุนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านพักครูโรงเรียนน้ำคำวิทยานะครับ อย่างที่บอกโรงเรียนขนาดเล็กพิเศษนะครับ ส่วนรางวัลรางวัลและผลงานอันนี้เป็นในอดีตนะครับ รูปนะครับ อาจจะแตกต่างกันนะ อันนี้สมัยฝึกสอน ส่วนตัวนี้นะครับ ปัจจุบันครับ น่าจะแบนนะครับ น่าจะแบนนะครับ <laughs> น่าจะแบน จะเริ่มขยายออกข้างไปเติบโตออกด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็หากมีข้อบกพร่องประการใดระหว่างการนำเสนอก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ การจัดกิจกรรม STEM ศึกษาของผมจะ เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไป apply ในห้องเรียนได้เยอะมากแค่ไหนขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ครูธวัชชัยแก่นจักรค่ะ คุณครูรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ จากโรงเรียนน้ำคำวิทยานะคะ
ขออีกนิดนึงนะครับนำเสนอผลงานนะครับหลังจากที่หลังจากที่ทำทำเสร็จแล้วกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลเสร็จแล้วทุกอย่างอยู่ในเล่มนี้นะครับจัดแสดงที่ห้อง เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์สองนะครับจะแสดงที่ตรงนั้นนะครับมีฐานจรวดขวดน้ำนะครับแต่ว่าไม่สามารถยิงได้นะครับเพราะในห้องเรียนในห้องเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สองนั้น ห้าเจ็ดศูนย์สองนั้น
มันแคบ
มันมันไม่ใช่สนามยิงนะ แต่ว่ารายละเอียดใบงานแผนการจัดการรู้ผลทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับท่านไม่สามารถหาซื้อได้ตาม ซี เอ็ด นะครับ <laughs> ก็ไปดูได้ที่ห้อง จัดแสดงนะครับขอบพระคุณอีกครั้งครับ